ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ ASAWIN GUDE รายการที่จะนำสาระดีๆค่ะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านค่ะ ก็จะต้องอยากที่จะรักษาสุขภาพปอดของเราเนี่ยให้สุขภาพดีที่สุดใช่ไหมคะ เพราะจากข้อมูลค่ะของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ พบว่าหากร่างกายของเราค่ะมีการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วนะคะ โอกาสที่เชื้อจะลงเข้าสู่ปอดและทำให้เกิดปอดอักเสบเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยค่ะ จากการศึกษาพบว่าการติดเชื้อทางเดินหายใจก่อให้เกิดอนุมูลอิสระจำนวนมากค่ะ ซึ่งสารอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็เป็นต้นตอที่ทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบ รวมไปถึงอวัยวะที่สำคัญภายในร่างกายของเราเนี่ยอาจจะทำงานล้มเหลวได้อีกด้วยนะคะ นักวิจัยในต่างประเทศค่ะ ก็ได้ค้นคว้านะคะ แล้วก็ทบทวนงานวิจัยหลาย ๆ วิจัยค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลค่ะว่าสมุนไพรชนิดใดนะคะ ที่สามารถจะยับยั้งการอักเสบของปอดได้ค่ะจากการศึกษาพบว่าเคอร์คิวมิน ซึ่งเป็นสารสำคัญของขมิ้นชัน มีคุณสมบัติในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ การต่อต้านการอักเสบนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ค่ะ นักวิจัยนะคะ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะช่วยลดหรือป้องกันการอักเสบในปอดของเราได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีงานวิจัยค่ะ ที่พบว่าแกงที่มีส่วนผสมของขมิ้นชันค่ะ จะทำให้สมรรถภาพของปอดในผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในการรับประทานขมิ้นชันไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป โดยเฉพาะในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร และผู้ที่มีท่อน้ำดีอุดตัน เพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ ASAWIN GUDE นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เราจะสู้ไปด้วยกัน เครื่องดื่มสมุนไพรตรา ASAWIN